เออ
อายินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaitae Super league สองพันสิบหก ในศึก Division สองฮะระหว่าง Big jack ในชุดสีดำกับย่องมายิงในชุดสีชมพู ย่องมายิงนะฮะลุ้นแชมป์อยู่นะฮะ ลุ้นแชมป์ฮะ แชมป์ที่สามนะปีหน้าไอ้เหี้ยตกชั้นแน่นอน
ไอ เม ไอบอลออกคนเดียวเลยเหรอ
มาน้ำเลยผมโยนให้
เออเล่นไปก่อนเลย
หาเกมเริ่มฮะ หายเอาอีกไอ้ไอ้คือมาโอโอเปิดมากล้องกล้องล็อกเข้าในกล้อง ล็อกอีกทีแม่ไม่ดีโดนเราได้ หาดำ ดำมาถึงหลังมามาสั้น การเข้าซ้ายลองยิงไกลตรงนี้ออกหลังไป ฮะ กล้อง กล้อง แม่ กล้องเปิดติด ยังไงฮะ นี่ไป
อย่ากระตุกกล้องกันดิ แผนตามบอลไปเรื่อยอย่ากระตุกดิภาพมันไม่ชัด เดี๋ยวอ่ะบิ๊ก
อีกแกนะยึดสวัสดีครับมีว่าได้นะวันนี้ได้นะ ออฟออฟจากพีโจนดำจำมาเองมาเบีย เบีย ออฟสกัดไม่ได้เด็ดได้ครับบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กเปิดทางการโดนสกัดไว้ฮะ บิ๊กน่าสงสารมากนะ โหทีอยู่โทษไม่เข้าแต่กิ๊กกิ๊กนี่ปลอบใจเพื่อนนะแค่มึงคนเดียวที่ยิงไม่เข้าแอบกิ๊กปลอบใจเพื่อนจริงๆนะ สุดยอดจริง
อ้าวเหรอ
บอลบอลจากลูกนี้ ทุ่มมากล้องกล้องมาบอล บอลเปิดมาถึงหน่วย คืนมาโอ โอมาทางซ้าย ใครวะตรงกลาง ไอเล่นมาไอ ไอไปเอง ไอแทงกันตรงกลางออฟระวังกันด้วย ว้าว เออ เอาไปทิ้งก่อนดิ ลิฟ
เหี้ยอะไรวะ
ก็อัดอยู่เนี่ย
มึงถ่ายได้ปะน่ะ
ก็อัดอยู่ไอ้สัส
มีตัวเปลี่ยนสองตัวมาดิ ไอ้มึงถ่ายได้ปะเนี่ย
ถ่ายเลยอะ
ได้นะ
ค่อยขึ้นมาดูครึ่งแรกไอ้สัส
มึงจะดูในจอนะมึงดูในจอนี่นะอย่าดูในนอกสนาม
ก็ดูนี่ไง
บอลโดนลูกนี้อ๋อยิงนะขอโทษนะ
พี่บอย
นะบิ๊กแจ็คโยนมาไม่มีใครเอาข้างไป ทุบเร็วมาหนุ่ย หนุ่ยยกยาวลูกนี้ ดามพับมาที่ตัน ข้างหลังวางด้วย ตันพลิกไปสวย ตันว้าว อ่าจังหวะแรกอ่ะขอโทษกันนะ
มามาวิ่งดู มาวิ่งมาวิ่งให้ชบา มาวิ่งให้ทีมชบา
ดำ
เล่นแบบเดียวเอง
ยิงนี่ ไม่เข้าใจไกลๆยิงอย่างใกล้ๆไม่ยิง
เพิ่งมาเล่นแมตช์แรกเลยวิ่งแบบเดียวเอง ก็เจ็บไงที่เจ็บเข่าอ่ะ เพิ่งมาลองวิ่งดูวิ่งไม่ค่อยเจ็บ
โอ้
วิ่งได้แต่เล่นยังไม่ค่อยได้
โอ้ยกยาวลูกนี้กล้องมงมาตรงกลางไอออฟ ออฟเปิลมาไม่ดีตันเคลียร์ทิ้งขึ้นมา
เฮีย
เลยปล่อยโอลาละ
นั่งก่อนนั่งก่อน มานี่หมูที่บ้านแข่งเหรอ
เบียร์เบียร์แย่งไม่ได้
พี่เอามาปะ
เบียร์โดนไหม เปิดมาไอ้ตัดไปได้ไอ้ แทงมาตรงกลาง ไม่ดี บิ๊กแจ็คตัดได้ตันยกมาลูกนี้พี่หนุ่ยตันมาเข้าทางม่อน พี่ม่อนพี่ม่อนจะไปเองพี่ม่อนเปิดไม่ดีหนุ่ยตัดไม่ได้ พี่หนุ่ยมาออฟออฟตัดเข้าใน ออฟ ออฟ ส่งมาบอล บอลดึงลูกนี้คือโกแม่งเลย ว่าแล้วยังดูฟันเกาเยอะเลยเนี่ย ไม่ใส่เพชรเลยล่ะ ไอมาเองไอ มาที่บิ๊ก กล้อง เบียร์เบียร์โดนกับบอลบอลอ่ากินพี่บอล ดำ มาตัน ตันมาบิ๊กบิ๊กมามอนมอนผีเข้าในแล้วยิงนี่โอ้ปัดไม่ได้ฮะขาเตะมุมพี่แจ็ค
เรียบร้อย
บิ๊กโยนมาลูกนี้เบียร์มง บอลเดินกลับไม่ได้ฮะ ไอ้มุม เบียร์เปิดมา หล่อจริงเลยฮะ ใจใจเย็นนะ
เย้
ย่องมายิงไม่เอาอะไรแล้วฮะ
ปล่อยแม่งเลย หมูที่มันได้อันบ้างปะน้ำไหนเนี่ย
มาบอลบอล บอลตามตูดคือหลัง มาโอ โอโยนะลูกนี้ ดับพักไว้ ไหมตัดไม่ได้ไหมจะไปเองโดนตัดไม่ได้
โอ้
ว้าว อ้าวโดนนะอย่าอย่าอย่า โดนกันในเกมธรรมดา ยิงแจ็คโยนมาเบียร์บอลลงไม่ได้เบียร์ลูกแย่ไว้ ออฟ ออฟ ไอ กล้อง
ต้องการต่อบอลดี
อ๋อไม้ไอ้เหี้ยพูดถึงอะไรวะ ยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะยิงแจ็คออกนำแล้วหนึ่งต่อศูนย์ อ่า
อืม ใช่ เดี๋ยวที่แล้วนะ เจอที่ปอมปะ ยังไม่ให้เข้าสนามเขาเลย
สามสองผู้แรก
ไม่รู้เลย
นี่เพิ่งเตะเสร็จเหรอ
เออนี่เพิ่งเริ่มเพิ่งแรกเนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ยเพิ่งแรก นามสองไม่รู้อะ
มาดูพื้นที่มาดี กล้อง เปิดมาไม่ดีโดนบิ๊กตัดไม่ได้บิ๊กจะสวนเร็ว บิ๊กเจอไอ้ไอ้เหลี่ยมดีกว่าไม่ได้ไอ้วนสวยเนี่ยความดีไม่ไหวแล้วยิงตีดำ ดำดำเปิดมา สี่สี่ ไหลมาเบียร์ยิงเรียบร้อยครับสองต่อศูนย์
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นดีอะ ไอบี เด็กหมอทนไง มึงจะมาตรงนี้ใช่ไหมแม่งถ่ายยากแม่งอยู่ตรงกลางอะดี พี่จิ๋วอะ มองไหม เออจะบอกอยู่คนเท่าไหร่ ไม่ไม่มีใครเห็นเลยออกไปยังออกไปยัง เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวยิ้มให้ หมดครึ่งแรกก่อนหมดครึ่งแรกก่อน
อ่านี่เจ้าโอรับไม่ได้ครับสองศูนย์นะฮะพี่แจ็คออกนำนะฮะ อ่าส่งเจ้าดินลงมาก็เป็นอย่างนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะเห็นเห็นนะฮะ เจ้าลุย ห้านาที มาที่จุกุบุบอล บอล ไฟมา โดนเฉาะลูกนี้โดนเฉาะอีกทีโดนเฉาะอีกทีเจ้าไอ้ ทุ่มมาที่เจ้าบอลนะ อยู่เซนเตอร์ตอนนี้ เลือกยกขึ้นหน้าไม่ถึงเจ้ากล้องโดนบีวงไว้เบียร์ เบียร์คืนบอลคืนลูกนี้โดนบีบมาเจ้าบี เบียร์ลูกนี้ยังไง โอ้โหดูแหวกสวยฮะไม่ฟาว ทีแรกเหลืออยู่สี่นาทีนะฮะ
ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นใครเลยเลย เออแม่งลงไปเล่นแล้วเนี่ย ไอ้ดิไอ้ดินเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย ย่องมายิงก็ตัวดีนะ
ลูกนี้ออกขวา จะไปต่อฮะ แล้ว แล้ว แล้วดึงหนีเปิดเรียบร้อยโอ้โหยิงสวยเอาอีเจ้ากล้อง
โอ้ นึกว่าหายแล้ว เดี๋ยวจูนสักประมาณสามสี่แมตช์กัน
ไปได้ไหมหนุ่ย ดิน
มอนแม่งเล่นทุกทีม แม่งดีอ่ะเล่นดี แม่ง
ดีเปิดหลุดแล้วกัน
เออ บิ๊กนะบิ๊ก
เบียว ถลำแล้ว มาที่บิ๊ก บี บีแหวกไม่ผ่านดิน ว้าวอย่างเงี้ยเจ้าบอล
แม่งยิงเป็นลูกแรกอะเบอร์นั้นอะ ไม่สิเดี๋ยวนะงั้นดูแม่งไม่น่าเตะบอลเลยนะ ยัง
เอาละ ยิง ข้ามมาที่ บอล ไปที่แชร์วินโยฮะ แชร์วินโยเปิดยาว ดิน มาที่กล้อง กล้องยกมานุย ดวลกับบอล ดักไว้เบียร์
เพลงมันจะจบแล้วอ่ะรูดไปใหม่รูดไปตอนต้นเลย เพลงเดิมนี่แหละรูดไปเลยเดิมก่อนจะไปเปลี่ยนเพลง ของ iPad อะ รูดเลย โอเค
เปิดยาวฮะ ยังไงฮะตอนนี้การเป่าไปแล้ว ลูกนี้กล้อง ระวังด้วยฮะบอล บอลดวลกับกล้อง มาที่บิ๊กเบียร์ เปิดแน่ดักไม่สวยฮะเจ้าไอ มาที่เจ้าดินไม่ผ่าน แต่ไม่ว่าอะไรที่แชร์วินโย แชร์วินโยมาจากโรม่าตัวนี้ยิง เบียร์ออกไป จบครึ่งแรกฮะสองศูนย์